แหย่ไข่มดแดงครับ ต้นมะม่วงหลังบ้านนี่แหละครับนี่แป้งสิงคโปร์อุปกรณ์ไล่มดออกจากไข่ มัดคุพลาสติกใส่ไม้สาวไต่ออกไปไต่ออกไปไต่ออกไปเอาแต่ไข่ไว้ไต่ออกไปเลยสิแหย่ห้าที่สองเอาแป้งไล่แล้วมดแดงมันจะไต่หนีแหย่สองห้างเลือกออกแล้วก็ได้ซับนี่แหละพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องวัฒนาพาไปพาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงครับ ต้นมะม่วงหลังบ้านนี่แหละครับนี่ต้นมะม่วงอยู่นี่มีประมาณสองสามห้างแต่บันห้างบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องไอ้มันห้างบ่ใหญ่ปานใดนี่อันนี้อยู่บ่สูงอันนี้แต่เหลียวเห็นอยู่ดิสี่ห้างแต่บ่มีห้างใหญ่บัดนี้ต้นนี้แล้วก็สิไปแหย่ต้นมะม่วงแก้วทั้งพุ่นต้นนั้นน่ะเห็นห้างใหญ่ๆอยู่ลองเบิ่งว่าสิมีไข่บ่มาพี่น้องเบิ่งแหย่ไข่มดแดงบ่มีผู้ถ่ายทำให้ครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องปลูกมะม่วงได้กินไข่มดแดงพร้อมได้กินบักม่วงพร้อมพี่น้องอุปกรณ์ก็ผมก็เอาคุนี่แหละครับคุถังพลาสติกนี่แหละไปมัดใส่ไม้เอาแล้วก็มีแป้งสิงคโปร์อุปกรณ์ไล่มดออกจากไข่ไปพี่น้องไปมัดอันคุถังใส่ใส่ไม้นี่พี่น้องมัดคุพลาสติกใส่ไม้สาวแล้วก็สิเป้าหมายก็สิแหย่ไข่มดแดงพูนล่ะโว้ยผู้ไทยทำให้ครับตั้งขากล้องเอาตั้งกล้องไว้เดี๋ยวไปแหย่พี่น้องมีไข่บ่มีไข่บ่โอ้โอ้โอ้ย เบิ่งผลงานเด้อพี่น้อง มีได้หลายปานใด มีไข่บ่ ใช้แป้งมันแล้วก็มันก็จะไต่หนี มีหลายปานใด ไข่มันก็เลยบ่หลายปานใด ไต่ออกไปไต่ออกไป ไต่ออกไปเอาแต่ไข่ไว้ไต่ออกไปเลย ได้แค่นี้หังแรก พี่น้อง เบิ่งเด้อสิแหย่หังที่สองเด้อบัดนี้พี่น้องสิแหย่หังที่สอง พี่น้อง เอาแป้งไล่เอาแป้งไล่แล้วมดแดงมันจะไต่หนี แป้งมันนี่แหละครับพี่น้อง ได้สามนี่ล่ะพี่น้องแหย่สองฮัง ฮังใหญ่มันมีแค่สองฮัง นอกนั้นฮังน้อยยังบ่ทันแหย่ เลือกออกแล้วก็ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ใส่กะละมัง ได้อยู่ดอกแกงครับ แกงหนึ่งครั้ง อิ่มใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เพราะว่ามันแหย่สองฮัง ไข่มันก็มันมันมันบ่ฮังใหญ่ปานใดปีนี้ ปีปีกายปีก่อนน่ะมันมีฮังใหญ่ๆอยู่ห้าหกฮัง ปีนี้มันมีมันบ่ค่อยฮังใหญ่ปานใด มีฮังปานกลางอยู่แค่สองสามฮัง แล้วก็ฮังน้อยอีกสองฮัง มื้อนี้แหย่แค่สองฮัง ฮังฮังค่อนข้างใหญ่นั่น